สวัสดีครับ ผมซุปเอสนะครับ ทีมงานเศรษฐี CF by ผู้การกรครับ วันนี้เสนอรถยนต์ Ranger เอ็กซ์ ที สี่ ประตูให้ได้ชมกันนะครับ ว่าเด็ดร้อนแรงแน่นอนนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ด้วยโปรโมชั่นเงินดาวน์เพียง หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งให้ฟรีแบบในรูปเลยนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่จะนำเสนอก็จะเป็นในเรื่องของตัวกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยนะครับ เป็น เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับ รวมไปถึงในเรื่องของตัวครอบไฟหน้า ครอบไฟท้าย เบ้ารองมือจับ แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันนะครับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เลยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านท้ายนะครับ เราติดตั้งในตัวของกันชนท้ายเหล็ก เอาเหล็กนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ แล้วก็เสริมด้วยลายด้านข้างนะครับ เป็นลายลูกค้าสามารถเลือกลายด้านข้างรถได้เลยนะครับ สวยงามครับบนท้องถนนนะครับ อย่าลืมนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ดาวเพียง หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับ ค้าขายพนักงานบริษัทนะครับ หรืออีกหลายๆอาชีพก็สามารถออกรถเจ้าตัว Ranger สี่ประตูได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายนี้ฝากไว้ด้วยกับ Ford เพื่อคุณนะครับ แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับ เศรษฐี ซี เอฟ นะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ